MONO29 รวมทั้งกลุ่มจัสมินเราก็ยังร่วมมือกันอยู่ถูกไหมฮะคุณนุ่นครับผม
ใช่ค่ะเราก็ยังร่วมมือในการช่วยเหลือแล้วก็เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเราได้พันธมิตรมาเพิ่มค่ะทางองค์การเภสัชกรรมสนับสนุนเวชภัณฑ์สมทบให้ MONO29 เพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ค่ะ องค์การเภสัชกรรมนำเวชภัณฑ์มามอบให้กับสถานีโทรทัศน์ MONO29 เพื่อสมทบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 500 ชุดรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทค่ะโดยมีคุณศุภวิชญ์ นักเรียงหัวหน้าบรรณาธิการข่าว MONO29 เป็นตัวแทนรับมอบนางสาวคันธรัตน์มณีโชติหัวหน้าแผนกมวลชนสัมพันธ์กองสื่อสารองค์กรองค์การเภสัชกรรมเปิดเผยค่ะว่าทางสถานีโทรทัศน์ MONO29 เป็นสื่อกลางที่จะส่งมอบของจำเป็นให้กับผู้ประสบอุทกภัยดังนั้นทางองค์การเภสัชจึงร่วมด้วยเพราะยาสามัญประจำบ้านจำเป็นอย่างมากในช่วงอุทกภัยแบบนี้ภายในกล่องเวชภัณฑ์ค่ะประกอบด้วยยาพาราเซตามอลยาลดน้ำมูกเวชภัณฑ์ทำแผลผงน้ำตาลเกลือแร่และยาแก้ปวดท้องค่ะ
ตรงนี้เองในส่วนของยาที่ทางองค์การเภสัชกรรมมามอบในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยยาเบื้องต้นที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นยาพาราเซตามอลยา ลดน้ำมูกนะคะแล้วก็เวชภัณฑ์ทำแผล แล้วก็ผงน้ำตาลเกลือแร่รวมถึงยารักษาแก้ปวดท้องตรงนี้เองซึ่งเชื่อได้ว่ายาเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะนำไปใช้นำไปให้ประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยได้ใช้ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้ค่ะ
ทั้งนี้องค์การเภสัชกรรมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกคนผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
ขอบคุณองค์การเภสัชกรรมด้วยแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเห็นไหมฮะทาง MONO29 แล้วก็กลุ่มบริษัทจัสมินเรายังทำถุงยังชีพนะฮะถุงที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะรวมทั้งก็ถ้าต้องการที่จะมอบน้ำใจให้กับทางเราเพื่อที่จะจัดทำถุงยังชีพ MONO29 ก็ยินดีนะครับคุณผู้ชมครับ